สำหรับรูปแบบชงดื่ม เราต้องใช้แพ็คเกจจิ้งแบบไหนคะ และราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สำหรับการทำอาหารเสริมประเภทซองชงดื่มนะครับ ค่าใช้จ่ายของแพคเกจจิ้งเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกัน อันแรกคือส่วนของกล่องครับ ค่าใช้จ่ายของกล่องนะครับก็จะขึ้นอยู่กับขนาดครับ เทคนิคพิเศษครับว่ามีการทำเคเงินเคทอง spot ยู วี ปั๊มนูนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผลกับค่าใช้จ่ายครับ ส่วนที่สองครับคือส่วนของซองชงดื่มครับ ซึ่งซองชงดื่มนะครับก็สามารถที่จะแบ่งย่อยๆออกเป็นค่าใช้จ่ายสองส่วนครับ ส่วนแรกคือส่วนของบล็อกสีครับ ถ้าหากว่าลูกค้ามีปริมาณสีที่มากนะครับ ก็จะมีค่าบล็อกสีที่สูงครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ค่าบล็อกสีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ส่วนที่สองครับคือส่วนของม้วนฟอยล์นะครับ ซึ่งม้วนฟอยล์เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับขนาดครับว่ามีขนาดหน้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ ม้วน ยี่สิบ ม้วน สามสิบ ม้วนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายของแพคเกจจิ้งในรูปแบบซองชงดื่มครับ